เมนูเครื่องมือใน AutoCAD หาย เราจะทำยังไง ในบางครั้งนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม AutoCAD ขึ้นมาแล้วพบว่าเมนูที่เคยมีอยู่ตรงนี้ ไม่มีนะครับ วันนี้เปิดขึ้นมาไม่มีแล้วนะครับ ในโปรแกรม AutoCAD นะครับจะมีเครื่องมืออยู่ตรงนี้ ซึ่งเราเรียกว่า Ribbon นะครับ ซึ่ง Ribbon อันนี้จะเป็นที่เก็บคำสั่งต่างๆนะครับ ในการทำงาน AutoCAD ซึ่งเราก็จะต้องใช้อยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าหายไปอาจจะเกิดจากคำสั่งต่างๆนะครับ ที่เราเผลอไปกดไปทำหรือว่าเป็นการ error ของตัวโปรแกรมนะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ง่ายๆเลยโดยการพิมพ์คำสั่งลงไปนะฮะ อันนี้เราเรียกว่า ribbon ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็พิมพ์ ribbon เข้าไปเลยนะครับ เราพิมพ์คำว่า ribbon นะครับ R I B B O N นะครับนะฮะเราพิมพ์ลงไปนี่ครับ R I B B O N นะครับ แล้วกด enter นะครับ ก็จะพบว่า ribbon ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะแก้ปัญหาได้แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะพิมพ์ได้นะครับ ปรากฏว่าเครื่องมือตรงนี้หายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดดูใหม่นะครับสมมุติว่าอันนี้ปิดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะลองปิดเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่สามารถพิมพ์ได้นะครับ ก็คือสมมติว่าเราพิมพ์ตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้เราปิดไปก่อน ถ้าเราพบว่าที่เมาส์เราไม่มีช่องให้เราพิมพ์ลงไป เช่น เราจะพิมพ์คำว่า ribbon นะครับ เราพิมพ์ลงไป เช่นตัว R เห็นไหมครับ มันจะไม่ขึ้นมา อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะสามารถไปพิมพ์ด้านล่างได้นะครับ ก็คือตรงด้านล่างตรงนี้นะฮะ เราเรียกว่า command line นะครับ เราสามารถเข้าไปพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ เราก็พิมพ์ ribbon ตรงนี้ได้เลย เช่นเดียวกันนะครับ ก็ enter ออกมา ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็จะสามารถทำได้ และถ้าท่านใดที่เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเมนูตรงนี้ก็หายไปนะครับ อย่างเช่นว่าเดี๋ยวเราจะลองปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะปิด ribbon อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราปิดตัวนี้ด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะคราวนี้อันนี้หนักเลยนะครับ แย่เลย พอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะพิมพ์ลงไปก็ไม่ได้นะครับ ribbon ก็หายนะครับ แล้วตัว Command Line ด้านล่างเนี่ยก็หายไปนะครับ อันนี้ก็แก้ปัญหาได้ง่ายๆครับ โดยการกดปุ่ม Control บวกด้วยเลข 9 นะครับ เพื่อเรียก Command Line ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Control แล้วก็ 9 นะครับ เราจะพบว่ามี Command Line เกิดขึ้นมานะฮะ เมื่อ Command Line เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็พิมพ์ Ribbon ได้ตามปกตินะครับ เรา Enter เพียงเท่านี้เมนูของเราก็จะกลับมานะครับ มี Ribbon ใช้ได้ตามปกตินะครับ ก็ไปลองใช้ดูได้นะครับ